Grand Opening แลนด์มาร์คแห่งใหม่ภูเวียง มาเด้อภูเวียง ได้ฤกษ์ Grand Opening สุดยิ่งใหญ่อลังการสมชื่อสำหรับคาเฟ่ที่กำลังถูกกล่าวถึงในตอนนี้กับมาเด้อภูเวียง จังหวัดขอนแก่น สถานที่เที่ยวแห่งใหม่ ภายใต้คอนเซปต์เนรมิตความเป็นมหาเศรษฐีในตัวคุณ กับดินแดนภูเวียงทั้งคาเฟ่สวนหย่อมธารน้ำและคฤหาสน์สุดหรูมูลค่ากว่า 300 ล้าน โดยคุณมิมี่ผู้อำนวยการนิชาภาเจริญภาคินรัตน์นักธุรกิจสาวเก่งกรรมการผู้จัดการผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท Life Group International จำกัด เป็นเจ้าของ โดยบอกว่าอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสกับความสวยงามอลังการด้วยตัวคุณเอง เรียกว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คอีกแห่งที่ห้ามพลาด
สำหรับตัวดิฉันเองนะคะ จุดเริ่มต้นก็ คือมุมมองจากตัวเองว่า ก็คือแบบ เราเป็นคนชอบถ่ายรูป แล้วก็ชอบดื่มกาแฟ ชอบบรรยากาศที่มีวิวสวยๆนะคะ ไอเดียตรงนี้เกิดขึ้นจาก ลุกจากห้องนอนมาที่ระเบียงบ้าน ก็มาเห็นนะ เอ๊ะ เราน่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อยากให้พี่น้องละแวกใกล้เคียงชาวอำเภอภูเวียง หรือว่าทั่วๆไปที่มาเยือนในจังหวัดขอนแก่น ได้แวะเวียนเข้ามาที่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งอาจจะเข้ามายากนิดนึง แต่ด้วยความตั้งใจเราอยากมีความสุขสำหรับตัวเรา ซึ่งเห็นบรรยากาศรายล้อมด้วยธารน้ำนั่งดื่มกาแฟนี่คือ ความสุขที่เราได้รับเราก็อยากมอบความสุขให้กับคนอื่น จุดเริ่มต้นเราไม่ได้มองเรื่องของ business นะคะ เรื่องของธุรกิจ เพียงแค่มองว่าความสุขคือตัวเราชอบความสวยความงาม แล้วก็ชอบถ่ายรูป นี่คือจุดเริ่มต้นประกายที่มีมาเดอคาเฟ่เกิดขึ้นนะคะตรงนี้ ค่ะนะคะสำหรับวันนี้ตัวดิฉันเองนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคนนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนมองว่าวันนี้ดิฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องธุรกิจเลยนะคะ บางครั้งเนี่ย เงินไม่สามารถซื้อทุกสิ่งทุกอย่างได้ นะคะ เงินไม่สามารถซื้อความรักความศรัทธาได้นะคะ ตรงนี้สิ่งที่ดิฉันทำวันนี้ ดิฉันอยากให้กำลังใจพี่น้องทุกคน หรือหลายคนอยากให้มีแรงบันดาลใจ ถ้าเปรียบเทียบนะคะ ดิฉันเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง ซึ่งไปเติบโตทางกรุงเทพประสบความสำเร็จ แล้วกลับคืนสู่บ้านเกิดนะคะ ตัวดิฉันถ้าเปรียบเทียบคนอีสานก็บอกว่า ไปค้ากำปั้น และประสบความสำเร็จนะคะ นี่คือสิ่งที่ภาคภูมิใจ เพราะฉะนั้นฝาก เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนนะคะ ที่รู้สึกท้อแท้ รู้สึกที่ทำอะไรแล้วไปต่อลำบากนะคะ วันนี้นะคะขอให้เรา มีสติแล้วคิด ดิฉันเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดจาก ความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะตราบใดที่เรามีชีวิตอยู่มีลมหายใจ ดิฉันเชื่อว่า คนอื่นประสบความสำเร็จได้เราก็ต้องประสบความสำเร็จได้ ดิฉันเป็นกำลังใจให้ และดิฉันก็จะเป็นไอดอลเป็นส่วนหนึ่งนะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ